ครับนี่ก็คือ เราจะเข้าไปในอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเป็นห้องเลี้ยงรับรองนะครับ ซึ่งห้องนี้ก็จะจุ แขกซึ่งจะมาประชุมหรือจะมาทานอาหารนะฮะซึ่งจะมีโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะโต๊ะหนึ่งก็จะนั่งกันได้อยู่ประมาณสัก4ท่านนะครับ รวมๆแล้วนะห้องนี้ก็ประมาณสัก100ท่านเนี่ยก็จะเป็นห้องสัมมนานะฮะงานเลี้ยงได้นะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปที่หน้าสุดๆเลยนะครับ ดูว่ามันเป็นยังไงครับ ครับนี่ก็คือโต๊ะอาหารนะฮะโต๊ะฝั่งนี้ก็จะนั่งอยู่ได้ประมาณสัก6-7ท่านต่อโต๊ะนะครับ แล้วก็เราจะสังเกตเห็นผนังของถ้ำนะฮะมีการแกะสลักน้ำแข็งเป็นรูปลวดลายต่างๆนะครับเขาบอกว่า ในปราสาทน้ำแข็งนี้ก็จะ มีช่างมาจากทั่วโลกเลยประมาณ30กว่าประเทศนะครับ มาแกะสลักนะมาแกะสลักแล้วก็ ฝีมือของช่างแต่ละประเทศแล้วก็บ่งบอกของ ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะฮะซึ่งจะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นลักษณะของ ตัวท้ายสุดของห้องงานเลี้ยงนะครับ ก็จะมีทำเป็นบันไดขึ้นไปอีก แล้วก็จะมีรูปของ ทหารนะฮะทหารรักษาการอยู่สองท่านเนี่ยก็กำลังยืน ถือ ศาสตราวุธนะฮะอยู่ตรงนี้นี่ก็คือด้านในสุดของห้องประชุม ท่านจะเห็นว่ามันสุดยอดมันอลังการมากเลย เดี๋ยวเราจะไปชมห้องนอนนะซึ่งเขาจะเปิดให้แขก VIP เข้าไปนอนพักได้ครับ ครับนี่ก็คือประตูอีกด้านหนึ่งด้านหลังของปราสาท แต่ก็คืออีกด้านหนึ่งที่เดินเข้าออกได้ เดี๋ยวเราเข้าไป ข้างในเลยครับ ในห้องนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นห้องที่ เปิดเป็นห้องนอนของโรงแรมแล้วก็จะมีภาพแกะสลักอย่างที่บอกว่า จะมีช่างแกะสลักจาก30ประเทศทั่วโลกเลยช่างฝีมือก็จะแกะสลักตามรูปแบบไอเดียนะแล้วแต่วัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็จะแกะเป็นรูปแบบต่างๆครับ แล้วก็ จะเห็นมีเป็นห้องนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นห้องนอนนะฮะเป็นห้อง VIP เลย เดี๋ยวเราเข้ามาข้างในอีกครับ มันเป็นลวดลายที่ค่อนข้างจะอลังการนะฮะนี่คือภาพงาน แกะสลักฝาผนัง ซึ่งใช้น้ำแข็งหิมะนะฮะในการแกะสลักซึ่งถือว่ามันอลังการมากเลยนะภาพสวยงามมากเลยแล้วเราก็จะมีภาพนี้อีกครับนี่คือ เป็นไดโนเสาร์นะครับนี่ก็คือโอ้โหไดโนเสาร์นะแกะเป็นไดโนเสาร์อลังการมากเลยจะเห็นว่าส่วนขานะครับส่วนขาของมันนะฮะแล้วก็มาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวของไดโนเสาร์นี่นะส่วนหัวของไดโนเสาร์นะเป็นภาพแกะสลักที่Amazing มากเลยอลังการนะนี่ก็เป็นรูปของวัวนะวัวนะเห็นแต่ส่วนบั้นท้ายนะครับ มาข้างล่างนี่ก็จะเป็นรูปอลังการเป็นรูปของ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรูปของอะไรกันแน่แต่ว่าเป็นเหมือนกับผู้นำทางด้านศาสนากำลังถือคัมภีร์มีหนวดยาวนะห้องทางนู้นก็จะเป็นห้องโถงออกไป แต่ที่อลังการอีกภาพหนึ่งก็คือภาพของ เหมือนกับสัตว์ป่าหรือมนุษย์อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็น ภาพแกะสลักที่มันเกินคำบรรยายจริง ๆ เลยนะฮะนี่อลังการมากเลยเห็นไหมนี่โอ้โหนี่นะเหมือนสัตว์ในตำนานเลยนะครับไปดูทางนี้อีกครับ ทางนี้นะครับ ก็จะเป็นภาพนะฮะ เป็นภาพของ ชนเผ่าโบราณนี่ชนเผ่าคนโบราณเลยนะครับเนี่ยพุงป่องเบอเอฟเลยนะครับ แล้วก็จะมีหมูป่านะนี่ก็จะมีภาพแกะของ